ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกามาพ้อกับผมคือเก่านะครับ กับบ่าวจังนะครับ ในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ กามื้อนี้เช้าวันที่8นะครับ วันศุกร์ สุดสัปดาห์นะครับอื่นกับวันเสาร์นะครับ มื้อนี้บ่าวจังก็หยิบ พามาเมืองนะครับฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ก็เกิดปัญหาแล้วครับ เพราะว่าผมก็ โลภมากโพดครับ ห่อหลายโพด มันนี่พอห่อหลายนะครับ ลูกเขาใหญ่นะครับ กิ่งเขาก็เริ่ม งอเริ่มหักนะครับ ก็เพิ่งเห็นนะครับหวานห่อฝรั่งไป ย่างมาเมืองนะครับ ก็ เห็นว่ามันกิ่งหักนะครับ มื้อนี้ ผมก็ สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปตัด ไม้ไผ่นำกันนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเดินชมก่อนนะครับ ว่ามันหักแบบใดนะครับ ผมเอาไว้หลายนะครับ มาดูต้นแรกนะครับนี่ เห็นไหมครับ กิ่งมันก็เริ่มงอนะครับ โค้งงอนี่ผมก็ไว้ตั้ง จักลูกนะครับ หาลูกนะครับ นี่เขายังบ่ใหญ่นะครับนี่ เดี๋ยว มื้อนี้ผมก็จะไป ตัด ก่อไผ่นะครับมื้อนี้ ได้มาแล้วผมก็เดี๋ยวมาค้ำนะครับ ค้ำบ่ให้กิ่งไอ้นี่มัน งอลงหลายนะครับก็สิตอกหลักไว้เลยนะครับ เบิ่งนะครับ กะสะอ่อนเนาะครับ ผมก็เลยโอ้จักอีเฮ็ดจั่งใดนะครับห่อหลายโพด แต่ว่าถ้าต้นเขาใหญ่แล้วก็ห่อหลายก็บ่เป็นหยังนะครับ อันนี้ต้นมันเพิ่งได้ ปีกับอีก4 เดือนนึงครับ เบิ่งนะครับ กระดาษขาวกุเลยครับ นี่ถ้ามันต้นใหญ่ ทอต้นนี้นะครับนี่ อันนี้หงเป่าสือนะครับนี่ ถ้ามันใหญ่ทอต้นนี้ผมก็ห่อหลายอยู่ครับนี่ เบิ่งครับ ลูกก็พอห่ออีกแล้วเด้อครับนี่ ผ่านไว้2-3 มื้อนะครับ หดน้ำแล้วก็วนมาใหม่ครับก็พอห่ออยู่ ต้นนี้ก็อยู่ประมาณ 100 กว่าลูกนะครับนี่ ต้นนี้ได้ 3 ปีแล้วครับ ต้นเขาใหญ่นะครับ เบิ่งโคนต้นเขานะครับ มีแต่ปอฟางมัดเต็มเลยครับ ต้นเขาใหญ่เนาะครับ กิ่งเขาก็ออกหลายนะครับ ห่อหลายมันก็บ่ค่อยหักเนาะครับ ถ้าว่าเป็นแบบนี้นะครับนี่ ที่ผมพาเบิ่งนะครับนี่ ต้นยังน้อยอยู่ครับ ก็ย้อนอยากได้แหล้วครับ ผมก็เลยห่อหมดเลย อันนี้ก็เด็ดออกหลายเติบอยู่นะครับนี่ แต่ว่าผมเบิ่งมื้อวานเนี่ยครับ มันก็พอที่จะเล็มเอาไปขายได้เลยเด้อครับนี่ ลูกเขาก็เริ่มสิใหญ่แล้วเด้อครับนี่ เดี๋ยวสิเบิ่งอีกทีนะครับ ว่ามันพอจะเอาไปขายได้บ่ จั่งซั้นมื้อนี้ก็สิได้เก็บไปขายนะครับ เบิ่งครับ หักครับ นี่แหละครับปัญหามันครับ แต่ว่าเราบ่ต้องเสียดายเด้อครับ ถ้ามันหักนี่ เดี๋ยวเราเอากรรไกรนะครับ ตัดทิ้ง เดี๋ยวเขาก็แตกตามตานี่ออกใหม่เนาะครับ เบิ่งลูกที่ว่ามันหักครับ มันก็บางลูกมันก็ได้แล้วเนาะครับ บางลูกมันก็ยังบ่พอจะได้เนาะครับ แค่สองลูกนึงครับนี่ เดี๋ยวผมก็จะได้ไปตัดไม้ไผ่นะครับ มาค้ำเนาะ มาค้ำแล้วเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งอีกทีนะครับ ว่าผมค้ำแบบไหนเนาะครับ นี่ครับ มันกิ่งนี่ก็มีจักลูกนะครับ สี่ลูกนะครับ ถามว่ากิ่งมันก็ใหญ่อยู่ครับนี่ แต่ว่าก็เผื่อไว้เนาะครับ เผื่อไว้เวลานั้นเราก็จะได้มาห่อนี่นะครับ หญ้าก็รกนะครับ ผมก็ยังบ่ได้ตัดเนาะ เดี๋ยวก็สิตัดอีกจัก 2-3 มื้อนะครับ แล้วก็สิใส่ปุ๋ยไปนำ ไอ้ฝั่งทางนู้นผมก็ตัดแล้วครับนั่น ผมสิพาไปเบิ่งนะครับ ทางนี้ผมก็ตัดแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็หงษ์เป่าสือกันครับ ป่านี่ ตัดแล้วใส่ปุ๋ยไปแล้วเด้อครับนี่ เห็นครับ แปน เบิ่งทรงคือมีคนมาสวนนะครับ แปนดี อันเมื่อกี้นี่รกคือก็บ่มีเจ้าของมานะครับ <laughs> ใหญ่ไวครับ บำรุงรดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ เอาละครับ บัดนี้ผมก็สิพาไปตัดกอไผ่นะครับ เพื่อที่จะเอามาค้ำต้นฝรั่งนะครับ ต้นน้อยเนาะ กี้ผมก็ย่างไปติดเครื่องสูบน้ำเนาะครับ ไปหดป่าข้าวโพดผมเนาะ ส่องเบิ่งทรงอีใบเหี่ยวนะครับ อุปกรณ์ผมก็เตรียมไว้หมดแล้วครับ นี่แหละครับ บนรถซาเล้งนะครับ รถคู่ใจนะครับ ขี่ซุมื้อนะครับ น้ำมันบ่ได้เมิงจักทีนะครับ จักหมดบ่หมด <laughs> มื้อเช้าก็ลืมเติมมานะครับ ไปครับ ไปตัดไม้ไผ่นำกันนะครับบัดนี้ ครับ ถึงแล้วนะครับ กอไผ่ นี่ผมก็ซื้อเพิ่นไว้นะครับ 10 ต้นนะครับ 10 ลำนะครับ เดี๋ยวก็สิเลือกตัดเอานะครับ นี่ครับ มาจากสวนก็บ่ไกลครับ ประมาณ 500 เมตรนะครับ มีแต่กอใหญ่ๆ นะครับ อันนี้เขาเจ้าก็มาซื้อไว้แล้วครับ เพิ่นตัดไว้แล้ว ก็สิบ่เอาของเพิ่นเนาะครับ เพิ่นเอาไว้ไปค้ำมะเขือเทศเนาะครับ นี่ครับ เดี๋ยวส่วนของผม ผมก็สิตัดเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวต้องเลือกเบิ่งเนาะครับบัดนี้ ไอ้ทางพุ้นก็มีนะครับ ก็สิไปเอาทางพุ้นแหละครับ เบิ่งแล้วผมว่ามันบ่ฮกเนาะ เจ้าของเพิ่นบ่มาครับ แต่ว่าผมซื้อกับเจ้าของเพิ่นไว้แล้วเนาะครับ จ่ายตังค์ไปแล้ว ตัดผมก็จะเอาลงมากองไว้ตรงนี้ครับ ไอ้ตรงนี้เพิ่น เทศบาลเพิ่นเพิ่งมาเฮ็ดให้นะครับนี่ แต่ก่อนนั่นผมถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ ถนนมันพังเนาะครับ ทางไปบ้าน นี่เพิ่นก็เฮ็ดอย่างดีนะครับนี่ วางท่อคู่เลยนะครับ เวลาหน้าฝนนะครับ เวลาเฮ็ดนาเนาะครับ น้ำเขาปล่อยทิ้งมาจากพุ้นนะครับ นา มันก็สิไหลลงนี่แหละครับนี่ ไหลลงมานี่แหละครับนี่ แล้วก็ลงห้วยไปที่ว่าผมใช้น้ำอยู่นะครับ เป็นห้วยนะครับ ไปครับ บัดนี้ไปตัดไม้ไผ่นำกันเนาะครับ ครับ อุปกรณ์ที่ผมเอามาเนี่ยครับ ก็มีมีดนะครับ แล้วก็ไอ้เลื่อยนะครับ เลื่อยมือนะครับ นี่ครับ ขาดบ่ได้เลยครับ แว่นตานะครับ เวลาตัดกอไผ่ บางทีมันดีดนะครับ พวกเศษไม้เศษกิ่งไม้นะครับ ดีด มันก็สิบ่โดนตาเฮานะครับ แล้วก็ถุงมือนะครับ บัดนี้เดี๋ยวผมก็จะไปหาเบิ่งนะครับ ลำใดมันงามๆนะครับ ไปเลือกเอาลำแก่ๆนะครับ เวลาไปปักหลักฝรั่งมันก็จะอยู่ได้นานหน่อยนะครับ แต่ก่อนก็เคยเฮ็ดอยู่ครับ ปักไว้ วันนี้พอต้นมันใหญ่ผมก็เลยเซาเฮ็ดเนาะครับ ขี้คร้านมาซื้อแบบนี้แหละครับ นี่เพิ่นก็ขายตัวละ 10 บาทนะครับ ก็ถือว่าแพงอยู่เนาะครับ มาตัดเองเนาะครับ เฮาก็บ่ได้เอาไปหลายเนาะครับ เอาไปเพื่อค้ำต้นน้อยนะครับ พอเขาใหญ่แล้วผมก็สิบ่ค้ำเนาะครับ ก็สิใช้ระบบปอฟางมัดคือเก่าเนาะครับ ไปครับ ไปตัด หาลำที่ว่ามันสิบ่หนีบนะครับ ถ้ามันหนีบกันแล้ว เวลาตัดก็ออกยากนะครับ ผมเห็นแล้วครับต้นลำนี่ใหญ่อยู่ครับ เลื่อยยนต์ผมก็มีครับ แต่ว่าผมบ่ได้เอามานะครับ มันบ่ได้ว่าตัดหลายปานนั้น ผมก็เอาเลื่อยนี่ก็ดึง ดึง ดึงหน้าดึงหลังก็ขาดเลยนะครับ ได้แล้วครับ เลื่อยก็บ่คม <laughs> โอ้ บ่ได้ฝนมาครับ เลื่อยก็บ่คมนะครับ ถือเลื่อยก็บ่ขาด ได้ลำครับ มันทรงจะได้เนาะครับ แต่ว่ามันบ่แก่ ครับ ก็ตัดได้หกลำเนาะครับ โอ้ บ่ไหวครับ เมื่อย เดี๋ยวมื้อหลังค่อยมาเอาใหม่เนาะครับ เดี๋ยวบัดนี้ผมก็สิเอาไปไว้กระท่อมแล้วนะครับบัดนี้ เดี๋ยวก็สิไปตัดเคิ่ง ตัดเคิ่งนะครับ ไว้ตอกหลักฝรั่งเนาะครับบัดนี้ ไปครับบัดนี้ โอ้หมดแรงเลยครับ นึกว่ามันจะบ่เมื่อยนะครับ เลื่อยมันบ่คมนำครับ โอ้ พวกผมก็บ่ได้ฝน ได้มาหกลำนะครับ เดี๋ยวก็สิว่างๆก็สินั่งตัด เฮ็ดเป็นเคิ่งเป็นเคิ่งไปครับ บ่เฮ็ดยาวนะครับ แค่เอาไปตอกหลัก เวลาเขาฝรั่งเขาโน้มลงมานะครับ ผมก็เอาฟางมัด กันบ่ให้มันหักเนาะครับ เพื่อเราจะได้ลูกเขา ถ้าผมบ่เฮ็ดแบบนี้เนาะครับ มันก็สิหักคือผมให้เบิ่งนะครับ ก็สิเสียเวลาอีกเนาะครับ เดี๋ยวถ้าต้นใหญ่แล้วผมก็สิรื้อออกนะครับ ก็สิเป็นคือต้นอยู่ข้างหลังผมครับ ถ้าใหญ่แล้วผมก็สิบ่ค้ำนะครับ สิใช้ปอฟางโน้มคือเก่านะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากนะครับ ในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้รับชมนะครับ ในคลิปใหม่ๆของบ่าวจังนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมอยู่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมเสมอมานะครับ ผมก็บ่มีหยังให้นะครับ มีแต่คำว่าขอบคุณหลายๆนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็สิไปเบิ่งฝรั่งหงษ์เป่าสือผมนะครับ ว่ามันพอจะได้เก็บบ่ ถ้าได้เก็บผมจะได้เก็บไปขายนะครับ ตอนแลงตลาดอยู่บ้านผมนะครับ นี่ผมก็จะไปปิดเครื่องนะครับ แล้วก็จะขึ้นบ้านนะครับบัดนี้ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ